ยังอยู่กันที่มุมแสดงรถ Dragon Max ที่บูธ Isuzu นะคะ วันนี้เป็นรอบวันคนทั่วไปเข้าชมงานแล้ว พื้นที่แสดงตอนนี้จะเห็นว่ารถจะล็อกประตู และมีการวางแนวกั้นด้านข้างเฉพาะโซนหัวเก๋ง แต่ก็ยังเรียกความสนใจจากผู้เข้าชมงานได้ล้นหลามทีเดียว และผู้เข้าชมงานบางคนยังมีความทรงจำที่ดีกับรถกระบะคันเก่าคันนี้ที่ถูกนำมาแต่งใหม่ Restomod คือการผสมกันระหว่างการฟื้นฟูสภาพและการปรับแต่ง ทำกันอย่างไรก็ได้ โดยที่รูปทรงดั้งเดิมของรถจะต้องคงสภาพเดิมมากที่สุด เหมือนอย่างที่เห็นนี้ Dragon Max มีการใช้อุปกรณ์และของตกแต่งใหม่จากยุคปัจจุบันวันนี้ ใส่และติดตั้งเข้ากับรถกระบะคันนี้ ที่คนไทยยังรู้จักดีกว่า สามสิบห้า ปี Dragon Max เครื่องยนต์ สองจุดสอง ดี ดี ไอ MaxForce จูนกำลังสูง สองร้อยยี่สิบ แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์ RevTronic แปด จังหวะ คันเดียวในโลกจาก Isuzu โดยจะจัดแสดงจนถึงวันอาทิตย์ที่ หก เมษายนนี้นะคะ